ซีดีธรรมบรรยาย ชุด ธรรมมีลำดับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ป อ ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมเรื่องที่ยี่สิบสาม รู้จักนิพพานที่ชาวบ้านอยากได้ พูดคุยกับพระนวกะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
นิมนต์ครับ
เวลาเวลาชักจะหมดผมขอ
อ่า
กลับมาถามเรื่องนิพพานอีกนะครับ
ครับ
ครับเอ่อ เรื่องแรกนี่คือความเป็นมาของคำว่านิพพาน เข้าใจว่าคำนี้มีมาก่อนพุทธกาล
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับนั่นนั่นข้อแรกข้อที่สองคือเอ่อนึกถึงเด็กวัยรุ่นนะครับว่า
อ่า
อยากจะช่วยสอนวิธีขอให้ท่านสอนวิธีอธิบายให้กับวัยรุ่นให้เข้าใจความหมายและคุณของนิพพาน
ครับ
นะครับและสุดท้ายครับคือ นิพพานมีจริงหรือเปล่า
อ่า
นี่คือเป็นคำถามที่ที่พวกวัยรุ่นจะถาม นะครับ
อ่า
ขอกราบให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อช่วย บอกเราหน่อยครับ
ครับ ตอนนี้ที่จริงก็ตอบไปบ้างแล้วนะ เดี๋ยวคำถามท่อนแรกว่าไงเนี่ยผมสมองชักวิวแล้วนะเนี่ยบอกตรงๆอ๋อเอาเอาคำว่านิพพานก่อน
ความเป็นมาของคำว่านิพพาน ครับ
คำว่านิพพานเนี่ยเป็นคำที่มีมาแต่เดิมคำศัพท์ในพุทธศาสนาก็ใช้ศัพท์ชาวบ้านมาเลย ศัพท์ชาวบ้านบ้างศัพท์ในศาสนาเดิมบ้างก็คือคนเขาพูดอะไรกันอยู่ พระพุทธเจ้าอุบัติในถิ่นนั้น ท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมเป็นต้นอย่างนั้นพระองค์ก็ต้องทรงทราบ และพระองค์ก็ต้องใช้ไปตามเขา แต่ทีนี้เมื่อพระองค์ศึกษาไปก็รู้ว่าอะไรมันถูกอะไรผิดพระองค์ก็มองเห็นมีอยู่ในสมราชการด้วยเออสิ่งนี้มันปฏิบัติกันมามันไม่ถูก ฆ่าสัตว์บูชายัญเออพระองค์ก็ใช้ศัพท์ตามเขา แต่ว่าพระองค์ก็เห็นว่ามันไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยทีนี้คำว่านิพพานก็เป็นศัพท์ที่เขาใช้กันอยู่แม้แต่ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็ใช้นิพพานคือเป็นศัพท์ที่แสนจะดีพิเศษในยุคนั้น ต้องนึกว่าพระองค์นำเอาศัพท์ที่แสนดีที่มนุษย์สมัยนั้นเนี่ยชื่นชมที่สุดแหละ เอามาใช้ ทีนี้อย่างชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีเช่นว่า อาหารตอนแรกก็ต้องต้มหุงข้าวอะไรเป็นต้นเนี่ย ต้มผักต้มแกงอะไรใช่ไหมบนเตามันก็ร้อนพอยกลงมาจากเตานี่ ร้อนจัดกินไม่ได้ใช่ไหม พอมันเย็นลงก็นิพพานแล้ว เออ เย็นลงเย็นลงก็สบายใช่ไหม นั่นเป็นรูปธรรมที่มาทางนามธรรม จิตใจนี่บางทีเจอปัญหาต่างๆเจอคนในครอบครัวเจอคนข้างนอกเจอโจรขโมยเป็นกังวลใจเดือดร้อนเขาจะมาเบียดเบียนทำอันตรายหรือเปล่าใช่ไหม เนี่ยจิตใจวุ่นวายอย่างเงี้ยนี่เรียกว่า แย่มากใช่ไหม นี่ เกิดว่า โจรขโมยนั้นกลับใจหรือถูกจับไป คนที่จะทำร้ายไม่มีแล้วเรื่องราวที่เป็นปัญหาแก้เสร็จแล้ว นิพพานเลย สบายไหมครับ เนี่ยใจแหมหมดปัญหานี่ดีที่สุดเลยใช่ไหม อย่างพ่อเห็นลูก ประพฤติปฏิบัติดีแต่ก่อนนี่ ติดตะเกมเที่ยวอะไรต่ออะไรบริโภคอะไรต่ออะไรวุ่นวายเรียนศึกษาไม่เอา แม่นี่พ่อแม่แย่จิตใจไม่ดีใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าห่างพระนิพพานเหลือเกิน จิตใจแย่มากกลัดกลุ้ม เกิดมาวันหนึ่งเนี่ย ลูกกลับตัวเป็นคนดี รู้ดีรู้ชั่วเลิกหมดเลยไอ้ที่เล่น เกกมาเรกเกเร ไปติดเกมอะไรต่างๆชอบไปทะเลาะอะไรเข้าแก๊งอะไรเนี่ยเนี่ยหรือแม้แต่ยาเสพติดเลิกหมดเลยหันมาตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกเป็นอย่างนี้เป็นไงครับ นิพพานเลยเนี่ยดีไหมครับ แม้ใจไม่รู้จะพรรณนาไง เป็นความสุขไหม แต่เป็นความสุขชนิดที่มันไม่ใช่สุขธรรมดานะ มันสุขชอบกลนะ พรรณนาได้ไหม พรรณนาได้ไหมครับความสุขแบบนี้ ท่านเห็นไหมความสุขแบบนี้เป็นความสุข แบบแปลกนะแบบมันมันไม่ใช่เหมือนกับกินข้าวอร่อยใช่ไหม แล้วอย่างไหนดีกว่ากันเนี่ยระหว่างกินข้าวอร่อยกับนิพพานแบบนี้ นะที่ว่า นิพพานดีกว่าแน่เนี่ยใช่ไหมดีแสนดีเลยเนี่ยบอกไม่ถูกแล้วเนี่ย เอาละครับเนี่ย ชาวบ้านเขาก็เรียกอย่างเงี้ยอย่างเจ้าหญิงคนหนึ่ง มองลงมา จากหน้าต่างเห็นเจ้าชายสิทธัตถะกำลังเสด็จมา แล้ว เจ้าหญิงองค์นี้ ก็ตรัสอุทานขึ้นมา บอกว่าเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เป็นลูกของใครนิพุตโตนูนโสปิตา คุณพ่อหรือพระราชบิดาก็ต้องนิพพานแน่ แล้วก็เป็นแม่ก็นิพพานเป็นสามีของผู้ใดภรรยาก็นิพพาน เข้าใจไหม คือใจสบายหมดปัญหาเลย แสนสุขแสนวิเศษบอกไม่ถูกเลย เนี่ยคือ ดีชนิดที่พรรณนาไม่ถูกเนี่ยเรียกว่านิพพาน แสนดีเลยเพราะฉะนั้นคำว่านิพพานเดิมเนี่ยเป็นคำที่ พูดขึ้นมาแล้วเนี่ยคนนี่ แม่ซาบซึ้งเหลือเกินเนี่ยใจจะเอาเลย ใจมาเลยโอ้ย พระพุทธเจ้าจะมาบอกวิธีที่จะทำให้บรรลุนิพพานแม่เราก็หมดปัญหาเท่านั้นแหละใช่ไหมทุกข์เถิกมันก็หมดนะสิ ใจเขารับแล้ว มันต่างกับสมัยนี้เยอะเพราะว่าความหมายของนิพพานมันเพี้ยนไปไกล กลายเป็นเรื่องตรงข้ามที่คนกลัวเลย กลัวไม่ปรารถนาหนึ่งก็ อะไร หนึ่งก็กลัวที่ว่าสองก็ไกลใช่ไหมที่เคยพูดไปแล้วหนึ่งกลัวโอ้เป็นความดับอะไรต่างๆดับไม่ได้เรื่องแล้วเราแย่แล้ว สองก็เป็นอะไร หนึ่งก็ดับสองก็ไม่รู้จะถึงเมื่อไรไกลเหลือเกินนะ ก็เลยแย่เลย นี่คนสมัยใหม่ในเมืองไทยเนี่ยก็มองนิพพานในความหมายที่เพี้ยนไป จิตมันก็ไม่รับสิ นั่นต้องแก้กันขนาดหนักไม่รู้มาเสียเมื่อไหร่นะศัพท์ในพุทธศาสนาในเพี้ยนหมด เนี่ยแม้กระทั่งศัพท์สูงสุดก็เลยเพี้ยน พอได้ยินนิพพานนี่กลัวเลย ดับ ดับดับกิเลสดับความทุกข์ดับความร้อนใจดับเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆแล้วไม่ดีแล้วเนี่ย ดับความร้อนรุ่มกลุ่มใจดับทุกข์ได้ใช่ไหมหมดปัญหาไปเลย เป็นพ่อแม่เห็นลูกดีก็หมดเรื่องไป ลูกโตขึ้นมา เห็นพ่อแม่มีปัญหา ตัวก็ทุกข์เรื่องพ่อแม่พอพ่อแม่ หมดปัญหาเปลี่ยนเป็นดีอะไรต่ออะไรไปเนี่ยลูกก็นิพพานเหมือนกันใช่ไหม สบายหมดเลย นิพพาน เป็นแสนสิ่งที่น่าปรารถนาที่สุด นั่นก็ เลยว่าทำตัวให้นิพพานก็เป็นผู้อิ่ม เพราะฉะนั้นนิพพานนี่ ศัพท์ที่คล้ายๆชั้นท้ายพรรณนานี่ก็คืออิ่มเป็นผู้อิ่ม แล้วก็ศัพท์ทั้งหลายที่ดีๆเอามาเป็นคำบรรยายนิพพานหมด เป็นบรมสุขสุขสูงสุด เป็นสันติเป็นความสงบเป็นความเกษมเป็น security ความปลอดภัยมั่นคง เป็นอิสระอิสริยะเป็นอิสรภาพเป็นความหลุดพ้นเป็นอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาขึ้นต่อสิ่งใด ไม่รู้แหละอะไรที่ดีเนี่ย ก็เอามาบรรยายนิพพานหมด เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ฟังเนี่ย ยังไม่ถึงสภาวะนี้ ก็เอาสภาวะที่เขาพอจะรู้จักเนี่ยเอามาให้เขาฟังแล้วเขาจะได้พอนึกได้ เนี่ยอย่างที่ว่าเรื่องภาษาก็อย่างเงี้ยเพราะนั้นนิพพานนี่เป็นตัวอย่างสภาวะที่ว่า คนทั่วไปเนี่ยยังไม่ถึง ไม่ประจักษ์กับตนเองยังไม่สัจฉิกิริยายังไม่ทำให้ประจักษ์แจ้ง ก็เลยต้องอาศัยภาษาเป็นสื่อนำเอาบัญญัติที่สมมติกันเนี่ย มาสื่อสารเพื่อช่วย ให้ก้าวไปสู่ความเข้าใจ เหมือนอย่างที่ภาษาเซนเขาเทียบท่านคงเคยได้ยิน เหมือนกับมือนิ้วนิ้วชี้ไปที่พระจันทร์นะ ก็คือภาษาอะไรต่างๆเนี่ย ก็มาช่วยคนนี้ยังไม่มองพระจันทร์สักทีคนนั้นก็เออให้รู้จักให้ดูพระจันทร์ซะบ้างก็เอานิ้วชี้ไปที่พระจันทร์ เราก็มองตามนิ้วนิ้วนั้นก็เป็นสื่อให้เราดูพระจันทร์ แต่บางคนดูไม่เป็นไปดูอยู่ที่นิ้วซะนี่ เลยไม่เห็นพระจันทร์จริงไหม นั่นก็เหมือนกับคนที่ติดในภาษา แทนที่จะพยายามเข้าใจตัวสภาวะที่ภาษาหรือบัญญัตินั้นสื่อ ก็กลับมาติดที่ตัวภาษาติดที่บัญญัติซะ เหมือนกับว่าไปติดที่นิ้วชี้ที่ชี้ไปที่พระจันทร์ เลยไม่ได้เห็นพระจันทร์ ติดนิ้วที่ชี้พระจันทร์เห็นแต่นิ้วที่ชี้พระจันทร์แต่หาเห็นพระจันทร์ไม่ เหมือนกับคนที่ติดในภาษาติดในบัญญัติก็ไม่เข้าถึงสภาวะ เอาละครับก็แปลว่าพอจะเข้าใจเรื่องนิพพานว่าดีแน่ๆท่านก็ไปคิดตัวอย่างเอาว่าอะไรที่ดีๆอย่างเงี้ย แบบที่ว่าเนี่ย ดีเหลือเกินแล้วหนูต้องถามเด็กว่าเธอมีเรื่องกลุ้มใจไม่สบายใจอะไรบ้างไหม มีไหมครับเด็กๆเนี่ย มีแน่ถ้ามีนะครับโอ้หนูอยากจะพ้นไปไหมจากปัญหาเนี่ยอยากจะพ้นนั่นแหละนิพพาน ถูกไหมฮะ ถ้าหนูได้อันนั้นเมื่อไหร่นั่นท่านเรียกว่านิพพานแม้จะเป็นนิพพานในขั้นต้น ก็สบายแสนดีแล้ว บอกถ้านิพพานที่เต็มที่น่ะหนูจะไม่มีปัญหาอีกเลย แต่ว่านี่หมายความว่าหนูพัฒนาความสามารถที่จะแก้ปัญหาด้วย ต่อไปหนูเจอปัญหาอะไรเนี่ยหนูแก้ปัญหาได้หมด นั่นก็คือบรรลุนิพพาน ไม่ต้องมาทุกข์ไม่ต้องมาโศกมาเศร้าบีบคั้นจิตใจอีกเลย แล้วจะไม่ดียังไงอ่ะ แล้วนิพพานมีจริงไหมอ้าวก็หนูสบายใจไหมล่ะ พ้นปัญหามีบ้างไหม มี แสนวิเศษพอจะได้ไหมครับ ได้แล้วเอาแล้วครับ อ้าวเวลาหมดเนอะก็โมทนาเพราะผมก็แย่แล้วขออภัยบอกตรงๆหวีว่าหลายหลายตอนแล้ว เอาละครับอย่างนั้นก็อนุโมทนา